ครับเคล็ดลับ CEO วันนี้แน่นอนครับ เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ ซึ่งจะเปิดตัวในงานใหญ่ของงานสถาปนิก 57 นะครับ วันนี้เราคัดมา 3 บริษัท ซึ่งเอาง่ายๆว่าหลายคนรู้จักกันแน่นอนครับนะครับ บริษัทที่ 1 เป็นหนึ่งในเครือของบริษัทสุขภัณฑ์เซ็นเตอร์นะครับ บริษัทซานเทนตี้กรุ๊ปนะครับ โดยคุณอรนุชลุจิอาภรณ์นะครับ Executive Director และครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภัณฑ์นะครับ ใครอยากได้สุขภัณฑ์สวยๆ ดีๆ เดี๋ยวต้องรอชมครับ และ อันดับที่ 2 ครับ บริษัทเพิ่มสินสตีลเวิร์กจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งก็เป็นบริษัทหนึ่งที่เราเคยได้เชิญมาแล้วนะครับ ก็มีของดีๆ วันนี้มาโดยคุณบุญชูบุญทริกชาตินะครับ Engineering Director นะครับ เรามาดูกันดูว่า หลังคาหรือวัสดุดีๆ ที่เขานำมาให้ชมกันนั้น ดีอย่างไรช่วยเราอย่างไงบ้าง และสุดท้ายครับ บริษัทวิลสันอาร์ตครับ เปิดมานานมากแล้ว บริษัทนี้ตั้งแต่ผมจบใหม่ๆ ก็ได้เห็นเลยนะครับ คุณอดิศักดิ์เทียนไพรัตน์นะครับ MD หรือ Managing Director นะครับ อยากได้ลามิเนตสวยๆ บริษัทนี้มีให้เลือกมากกว่า 500 ชนิดนะครับ ไปพบกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นะครับผมขอเรียนพูดคุยกับบริษัทแรกก่อนนะครับ บริษัทซันเทนตี้คุณอรนุชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือขออนุญาตเรียกคุณเล็กนะครับ
ค่ะ
คุณเล็กครับ สุขภัณฑ์เนี่ยที่นี่อย่างที่เราทราบอยู่เป็นหนึ่งในเครือของ สุขภัณฑ์เซ็นเตอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
บริษัทซันเทนตี้ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ซันเทนตี้เป็นบริษัทที่นำเข้าสินค้าในหมวดห้องน้ำห้องครัวเป็นบริษัทลูกของทางสุพรรณเซ็นเตอร์อีกครั้งอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ อ๋อ โอเค นำเข้า ห้องน้ำห้องครัวรวมกระเบื้องด้วยหรือเปล่า
ค่ะ กระเบื้องค่ะ
กระเบื้องด้วยใช่ไหมครับ
มีด้วยค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นหลายหลายอย่างสุขภัณฑ์ทุกวันนี้มันมีการพัฒนา
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีอะไรเด็ดๆที่ต้องบอกว่าเดี๋ยวอาจจะต้องไปชมที่งานใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เด็ดๆที่เราจะมาพูดคุยวันนี้คืออะไรบ้างครับ
เราจะมีรูปประกอบนะคะเป็นห้องน้ำสำเร็จรูปก็จะมีแบบว่าที่อยู่บนรถยนต์กับที่ตั้งบนพื้นค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ ห้องน้ำสำเร็จรูปที่หมายถึงว่าเอาไปตั้งที่ไหนก็ได้
ใช่ยกตั้งแล้วก็
ใช่ไหมครับมาเป็นบ้านเป็นอาคารเป็นหลังๆเลย
เป็นเซตเลย
ใช่ไหมครับ ข้างในเป็นห้องน้ำ
ใช่ค่ะ ข้างในมีห้องน้ำให้เรียบร้อย
โอ้อันนี้แบบสำเร็จรูปอย่างนี้ทำแล้ว
ค่ะ
เหมือนกับที่เขาจัดมาให้ที่ม็อบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
คล้ายๆกัน <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ของเราใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ แต่ก็คล้ายคลึงอย่างนั้น
ค่ะ
เดี๋ยวนี้สามารถไปจัดตามงานใหญ่ๆหรือจะเป็นบ้านเป็นอาคารทำได้
คล้ายคลึงกัน ใช่ค่ะ
นั่นก็คือสิ่งที่เรานำเข้ามา อันดับที่หนึ่งแพงไหมครับอย่างนี้
ใช่ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับ material ก็จะมีเป็นอลูมิเนียมเป็นสแตนเลสแล้วแต่งานที่ลูกค้าระบุ
ครับ อ๋อ ก็มีหลากหลายและแต่ความต้องการเริ่มต้นราคาเท่าไหร่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ถ้า unit เล็กมากๆก็ประมาณ50,000 up ขึ้นไปจนถึงหลายแสน
โอ้ 50,000 ถูกมากนะ ผมว่าจริงๆห้องน้ำห้องหนึ่งเดี๋ยวนี้ขึ้นมา50,000เอาไม่อยู่อ่ะ
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่นี่ได้เป็นหลังเลยมีห้องน้ำมีอะไรเบ็ดเสร็จ
ค่ะก็จะเป็นเล็กๆสำหรับ outdoor
โอ้ใช้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะตัวที่สองแล้วครับที่เด็ดๆมีอะไรนอกเหนือจากห้องน้ำมีอะไรครับ
ค่ะ ก็เลยขออนุญาตนะคะก็จะเป็น
อ่ะ
mini kitchen ค่ะ
อ๋อ mini kitchen เดี๋ยวจะมีให้ดูรูปเหมือนเป็นตู้
ค่ะ มีรูปประกอบค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมีตู้เย็นมีอุปกรณ์ครัวมีอะไรครบเบ็ดเสร็จเลย
ใช่ค่ะเป็นเซ็ต
ใช่ไหมครับ มาดูจากตรงนี้นะรูปร่างนะครับด้านล่างขวามือข้างล่างนะครับแหมก็ครบเซตแล้วมีอะไรครับ
ค่ะ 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 อันนี้เป็นตู้สำหรับวางเครื่องซักผ้าด้านบนเป็นซิงค์สำหรับซักผ้าอันนี้เหมาะกับคอนโดมิเนียมที่พื้นที่จำกัด
ว้าว โอ้อันนี้นี่ใช้ได้กับพื้นที่จำกัดจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แม่ก็ถือว่า
ตัววัสดุตู้นี้เป็นสแตนเลส
ทำได้มาได้เหมาะกับคนไทยนะในยุคปัจจุบันนะครับที่แข่งขันอยู่นี้อยู่คอนโดกลายเป็นแบบสถานที่โอ้พระจำกัดใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ พื้นที่จำกัด ค่ะ
และตรงนั้นนี่มีซิงค์นี่คือซิงค์ไว้ทำอะไรครับ
อันนี้ใช่ไหมคะซักผ้าค่ะ
ครับ อ๋อ
ด้านบนเป็นซิงค์สำหรับซักผ้า
เอาไว้ซักผ้าแต่ใครที่ยังมีอารมณ์อยากซักด้วยมือรู้สึกสะอาดก็ซักตรงนี้ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับผ้าบางอย่างที่ใช้เครื่องไม่ได้ก็ซักที่นี่เลย
มา ว้าวอันนี้เดี๋ยวนี้พัฒนาไปไกลนะแล้วข้างบนล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นชักโครกสแตนเลส
แบบ
ด้านบนเป็นอ่างล้างมือ
อ่างล้างมืออ๋อครับ
ค่ะสามารถ reuse น้ำได้
ครับและไอ้ข้างล่างคือ
คือชักโครก
เป็นไงครับ โอ้ครบกันเลยเหรอครับ
ค่ะ
โอ้ย
<laughs>
เอออันนี้สุดยอดนะแล้วอย่างนี้ขึ้นมาทำไมมันต้องต่อเนื่องกันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ สามารถ reuse น้ำได้ประหยัด
มา
ค่ะ
ประหยัดน้ำเอาให้น้ำข้างบนก็ลงมาชักโครกข้างล่างได้
ใช่ใช่ค่ะ
มา ก็เอาง่ายๆหลายตัวนี้ดู3อย่างนี้ผมว่าเด็ดหลายคนอยากได้
Green Concept ค่ะ
นะครับแต่ยังมีอีกมากมาย
มีอีกค่ะ มีอีกอันนึงอันนี้เรา
ใช่ไหมครับ
concern เกี่ยวกับผู้สูงอายุ อันนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำ
อ๋อ ครับ
ที่เราจะเห็นว่ามีประตูเปิดสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการใช้ห้องน้ำแล้วก็กลัวเรื่องอันตราย
อ่า เออหลายคนล้มนะ
อันนี้ step การก้าวเนี่ยก้าวแค่ประมาณ10
ครับ
เซน
อ่าโอเค
ค่ะ ก็สามารถใช้ห้องน้ำได้คนเดียว
ก็ถือว่าทำไว้สำหรับคนสูงอายุนะอันนี้ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นอยากดูอะไรมากกว่านี้ไปชมได้ที่บูธอะไรครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ S306
S306 อยู่ที่เสาอะไรเอ่ย
ค่ะ เสา 38L
เสา 38L นะครับจดไว้เลยอยากได้พูดอย่างนี้เดี๋ยวไปดูเห็นบอกมีรูปอะไรมากกว่านี้ไปชมรูปกันเลยดีกว่าไหมครับไปชมรูปกันเลยครับของกลุ่มซันเทนตี้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ดีค่ะ ค่ะ อันนี้เรารวมกลุ่มเป็นพันธมิตรใช้ชื่อว่า Harmony ค่ะในนั้นก็จะมีสินค้าหลายแบรนด์นะคะ
อ๋อ ครับ ครับ
ที่เป็นนวัตกรรมก็จะเป็น mobile toilet ที่เมื่อสักครู่เล็กนำเสนอไปแล้ว
ที่บอกว่าด้านบนนะครับด้านบนด้านซ้ายมือที่เป็นห้องน้ำสำเร็จรูปเป็นบ้านเลยนะครับแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ด้านข้างที่เป็นประตูรั้วนั้นเป็นพันธมิตรเราที่ร่วมออกบูธด้วยกันศักดิ์สิทธิ์อันลอยปกติรั้วเนี่ยจะต้องฝังรางที่พื้น
ครับ อ๋อ ครับ
อันนี้เป็นรั้วไร้ราง นะคะ
โอ้ไม่ต้องมีรางแล้วมันจะเลื่อนยังไงอะครับ
รางจะถูกเก็บไว้ที่ด้านกำแพง เพราะปกติถ้ามีรางเนี่ย
ว้าว ครับ
ถ้าโดนรถทับรางเบี้ยวเนี่ยจะทำให้ประตูล้ม
อ๋อครับมาไปต่อครับ
ค่ะ ด้านล่างนะคะ
ครับ
เมื่อสักครู่กลับไปที่สไลด์เมื่อสักครู่ก็จะมีลามิเนตค่ะอันนี้เป็นลามิเนตที่ใช้
อ่าครับ ครับ
outdoor ได้
อ๋อมา
เป็นของเยอรมัน ค่ะ
ก็มีมากมายนะครับ ไปต่อครับ
ค่ะ ด้านบนนะคะเป็นmaterial เป็น PU foam เรียกว่าเป็น
โอ้
สามมิติ เป็นผนังสามมิติ MM wall ก็คือเราติดตั้งตกแต่งได้ทั้งภายในภายนอก
แม่ ก็ แม่ก็นี่
ค่ะกันความร้อนได้ด้วย
ก็ เอามาพอให้รู้นะครับว่า
ค่ะ
ของกลุ่มบริษัทในเครือสุขภัณฑ์เนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะแค่สุขภัณฑ์อย่างเดียวละมันก็จะมี
ค่ะ ยังมีพันธมิตรธุรกิจ
มากมาย
ประมาณ 10 กว่าบริษัท
อยากรู้ก็ไปชมได้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ที่งานสถาปนิกที่บูธอะไรอีกทีนะครับ
ค่ะ S306 ค่ะ
S306 อันนี้อะไรนะครับ
ค่ะ
อีกทีหนึ่ง
อันนี้เป็นสินค้าที่เรา sourcing จากต่างประเทศตามโจทย์ลูกค้าอันนี้เป็นก๊อกน้ำสั่งผลิตมาจากต่างประเทศ
ครับ แม่
ตัวเซรามิกวาล์วนี้เรารับประกันให้ 3 ปี
เป็นเลโทรนะ แบบสวยงามนะครับมาอ่ะเดี๋ยวไปอีกบริษัทหนึ่งแล้วนะครับมาของคุณเพิ่มสินครับ
ค่ะ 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 เชิญค่ะ
ครับ
คุณเพิ่มสิน เห็นบอกวันนี้ ทางบริษัทเพิ่มสินคุณบุญชูเห็นบอกวันนี้มีตัวเด็ดๆมาเหมือนกัน
ครับผม ครับ
นะครับ เป็นอะไรครับ
ก็เป็นหลังคาเหล็กนะครับพร้อมฉนวน PU โฟม
อ๋อตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่
นะฮะ
ตอบโจทย์แก้ปัญหาเรื่องความร้อนที่ซึมผ่าน Metal Sheet มาด้วย PU Foam ตัวนี้
ครับ ครับ
ตอนนี้มีอะไรที่เด่นพัฒนามากขึ้นไปกว่าเดิมบ้างแล้วครับ
ตอนนี้จาก ที่จะออกรายการครั้งที่แล้วนะฮะครั้งนี้เรามีรูปลอนเพิ่มเติมนะครับ
ครับ มีรอนอะไรบ้างครับ
ครับก็จะมีลอน SPU 800 ซึ่งจะเป็นลอนที่เตี้ยนะฮะอันนี้เหมาะสำหรับงานบ้าน
ว้าว เตี้ย งานบ้าน
เน้นที่สำคัญที่สุดคือเราได้พัฒนาในเรื่องของโครงสร้างราคานะฮะ
อ๋อราคาเป็นไงครับ
ทำให้ถูกลงครับผม
พัฒนาให้แพงขึ้น ให้ถูกลงมา อันนี้ประทับใจหลายคนชอบนะครับ
ครับ
อันนี้บางลง
ครับ
คุณภาพ คงเดิมเหมือนเดิม
ครับผม
ใช่ไหมครับแต่ราคาถูกลง
นะครับ ราคาย่อมเยานะครับอันนี้เหมาะสำหรับงานบ้านพักอาศัยสำนักงานนะครับก็ราคาเพียง215บาทต่อตารางเมตรพร้อมอันนี้คือทั้งเหล็กทั้งฉนวนรวมแล้ว215บาทต่อตารางเมตรอันนี้คือราคาเริ่มต้นของเรา
อันนี้ดีมากอันนี้ดีมากครับ บ้านพักอาศัยนะครับมา อู้ถูกมาก อุ้ยถูกจริงนะ โหถือว่าราคานี้หลายคนถ้าสนใจนะ
นะครับ ก็
แน่ๆครับ ในบูธของงานที่นี่จะมี
ครับผม
ที่ต้องไปชมอีกมากมาย
ครับ
นอกเหนือจากนี้เห็นบอกมีสีสันอะไรที่แปลกไปอีก
ครับก็มีตอนนี้พัฒนาการของเหล็กนะฮะก็คือเราก็จะมีแต่ก่อนเราจะเห็นสี
ครับ
earth tone ซะส่วน ใหญ่
earth tone
นะครับก็เราก็จะมีสีต่างๆนะฮะก็จะสดขึ้นเป็น metallic ด้วย
โอ้ยเป็น metallic เลยนะ สะท้อนแสงดัง โอ้โหวับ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 เลย
นะครับ นะฮะ
สวยงามนะครับแม่ก็ต้องบอกว่าหลาย
นะครับ
ๆ อย่างตรงนี้ก็ให้เราเห็นนะสีแปลกตาสวยงาม
ครับ สีสันก็จะสดขึ้นนะครับอันนี้เราจำหน่ายทั้งในรูปแบบของวัตถุดิบและก็ผลิตภัณฑ์นะครับ
ใช่ไหมครับ ครับ ก็เอาง่ายๆ วัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ก็คือ ครบหมดรวมติดตั้งด้วยปะ
ครับรวมติดตั้งด้วยครับ
ใช่ไหมครับ นั่นหมายถึงคือของดีแล้วก็ต้องได้คนติดตั้งที่ดีด้วยเหมือนกันไปชมรูปกันเลยดีกว่าไหมครับของทางบริษัทเพิ่มสินนะครับ
ครับ ครับ
ไปชมกันเลย
ครับก็อันนี้เป็นตัวหลังคาพร้อมฉนวน
มา สีสันสดใสนะ
ครับ
ครับ ข้อดีหลาย ๆ คนที่อย่างที่เรารู้อยู่ Metal Sheet เนี่ย ป้องกันเรื่องการรั่วซึมได้ค่อนข้างดีเนื่องจากมันยาวใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่มันมีปัญหาจากยุคในอดีตก็คือเสียงมันดัง
ครับ
ถูกไหมครับพอเสียงดังครั้นี้เราก็ใช้
ครับ
PU เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องเสียง
ครับ
แล้วก็เรื่องความร้อนที่มีปัญหา อันนี้ก็แก้ได้อีกด้วย
ครับ
เก็บเสียงได้ด้วยไหมครับ
อันนี้ป้องกันเสียงครับก็คือไม่ให้เกิดเสียงตั้งแต่ต้นเลย
อ๋อ
เพราะว่าเสียงเนี่ยเกิดจากที่ฝนตกกระทบหลังคาและหลังคาสั่นสะเทือน
มา
ทีนี้พอเรามีฉนวน PU โฟมอยู่เนี่ยจะทำให้หลังคาไม่เกิดการสั่นสะเทือน
ครับ
ซึ่งเป็นต้นเหตุของเสียง
ก็แก้ทุกอย่างทั้งเสียงทั้งความร้อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ปัญหาเรื่องการรั่วซึมครบหมดเบ็ดเสร็จในหลังคา
ครับ ครับ
ลอนของที่นี่นะครับเขาเรียกหลังคาฉนวน PU โฟม
ครับ
ของเพิ่มสินนั่นเองนะครับ ไปต่อครับ ว้าว
อันนี้ก็คือโรงงานผลิตของเราแล้วก็ call center ที่เราสต็อกม้วนเหล็กนะฮะที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตหลังคานะฮะ
ครับ นะครับก็มีโรงงานขนาดใหญ่นะรองรับงานได้มากมาย
ครับ
นะครับแหม ใครสร้างโรงงานสร้างอะไรก็เตรียมดูให้ดีนะครับ
ครับ
ไปชมได้ในงานสถาปนิกนะครับบูธอะไรนะครับ
D206 ครับ
D206 จดดีๆนะครับ
ครับ
D206 นะครับของบริษัทเพิ่มสินคุณบุญชูประจำอยู่ทุกวัน
ประจำอยู่ทุกวันครับ
นะครับแหมก็ไปพบคุยเจอได้นะครับ ตัวเป็นๆเลยนะครับ
ครับ
นี่อะไรครับ
อันนี้เป็นเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิต เป็นแบบ
อ๋อ
CNC Continuous ซึ่งสามารถควบคุมคุณภาพด้วยคอมพิวเตอร์นะฮะคุณภาพก็คือ
ครับ
จะมีคุณภาพค่อนข้างสูง แล้วก็ เที่ยงตรงมาก
มาก็เครื่องจักรเราก็ได้มาตรฐาน
ครับ
นะครับ ไปต่อครับ
ครับ อันนี้ก็คือรูปลอนใหม่ที่เรามี
นี่
SPU 800
ที่บอกว่าบางด้วยถูกด้วย200กว่าบาทเนี่ยนะจริงๆบางที่เมทัลชีทอย่างเดียวก็200แล้วนะ
ครับ ครับ ครับแล้ว ครับผม
อันนี้คือ200นี่หมายถึงคือใช้ไปประมาณ3ปีขึ้นมาแล้วพังหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ ก็คือตัวฉนวนเนี่ยเรารับประกันกัน 10 ปีนะครับ
โอ
ตัว้เหล็กก็รับประกันกัน 10 ปีเหมือนกันครับ
ยเป็น 10ปีเลยนะ
อันนี้เริ่มต้นนะฮะ
ก็ถือ
เริ่มต้นรับประกันกันที่ 10 ปีครับ
คุณภาพและการผลิตก็คุณภาพไม่ได้ด้อยกว่าเดิมนะครับแหม
ครับผม
ก็นี่ก็คือหลายๆรายที่เป็นเจ้ายักษ์ใหญ่ก็ใช้งานของเรา
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับใช้วัสดุของเราแหม บริษัทใหญ่ๆทั้งนั้น
ใช่ครับ
นะครับแสดงว่าคุณภาพของเราเป็นที่ยอมรับ
ครับ
นะครับ ก็เห็นง่ายๆนี่อะไรครับ
อันนี้คือมาตรฐานการรับรองต่างๆนะฮะ การวัดค่าความร้อน การป้องกันความร้อนนะฮะการ
อ๋อมีใบ cer ใบอะไรเรียบร้อย
ครับผม
นะครับแล้วก็ใบรับรองจากกระทรวงต่างๆ
ครับผม
ใช่ไหมครับแม่ก็ถือว่ามาตรฐานเทียบเท่านี่ได้ ISO ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ได้ ISO ทั้ง 9,000 แล้วก็
ใช่ไหมครับ
14,000 ครับผม
ก็ดอกมาตรฐานการผลิตดีมากนะครับ
เรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย อันนี้คือบูธที่เราจะพบกันในงานนะฮะ จะมีการ
ชมได้หน้าตาประมาณอย่างนี้เดินไปหาได้เลยนะครับคุณบุญชูอยู่ที่นั่น
ครับ ครับ
นะครับให้คำปรึกษาเรื่องโครงสร้างเรื่องอะไรได้ด้วย
ก็จะมี ครับ
นะครับเป็น engineer นะครับ
ครับ
แม่อันนี้ก็บริษัทเพิ่มสินนะครับสตีลเวิร์กแม่หลายคนอยากจะทำบ้านทำหลังคาและป้องกันปัญหาเรื่องน้ำรั่วน้ำซึมก็ที่นี่เลยนะครับ และแน่นอนครับบริษัทสุดท้ายครับบริษัทวิลสันอาร์ตโดยคุณอดิศักดิ์ทินไพรัตน์นะครับแม่ MD ของเราวันนี้ก็เข้ามา จริงๆวิลสันอาร์ตเนี่ยผมเจอมานานตั้งแต่เริ่มทำการใหม่ๆนะ
ครับผมฮะ
ผมว่าจริงๆบริษัทวิลสันอาร์ตเปิดมานานหรือยังครับ
ก็ประมาณ 84 ปีแล้วอาจารย์
โอ้โหรุ่นอากงผมยังหนุ่มเลยนะตอนนั้น
<laughs> ครับอาจารย์
นะครับแหมก็นานมาก
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้พัฒนาลายการผลิตเป็นอะไรไปบ้างครับ
ครับก็อย่างที่เรียนไปอาจารย์ก็บริษัทวิลสันอาร์ตเนี่ยเราจะเน้นเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับอย่างสินค้าตัวแรกที่เราจะใช้ในงานที่จะโชว์ในวันงานเนี่ยนะครับ
ครับ ครับครับ อ่า เป็นอะไรครับ
เราเป็นตัว EON นะอาจารย์ครับ
อีออนนะเรียกว่าอีออนนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ดียังไงครับ
ก็คือในเรื่องของการที่ใช้เกี่ยววัสดุปิดผิวเนี่ยในแง่ของการที่ใช้งานเฟอร์นิเจอร์เนี่ยหลักๆเราจะมีปัญหาในอดีตสมัยก่อนเสมอเกี่ยวเรื่องของการทนแรงขูดขีดต่างๆใช่
ครับ เป็นรอยพอเดินลากปุ๊บเป็นรอยเลยใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวนี้เป็นไงครับ
ใช่ครับแล้วก็ครับ ตัวนี้เนี่ยอย่างของเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาที่เรียกว่า EON นะครับ
ครับ
ซึ่งโดยปกติตามมาตรฐาน NEMA เนี่ยจะทนแรงขูดขีดได้แค่ 400 รอบนะครับแต่ตัวนี้ได้ถึง
ครับ
3,200 รอบ
โอ้โห
นะครับประมาณเกือบ 10 เท่า
ขึ้นเกือบ10 เท่าอ่ะ
ใช่ครับอาจารย์
แสดงว่า ผิวแกร่งมาก
แกร่งมากครับอาจารย์
ไอ้นี่เทียบเท่ากับกระจกเลยมั้ยผมว่าใกล้เคียงเลยนะ
ผมว่าน่าจะใกล้เคียงนะอาจารย์แล้วก็โดยเฉพาะนี่คือสามารถทนสารเคมีต่างๆได้ด้วยนะครับครับ
โอ้อันนี้ใจว่าถ้าไปเทียบกับพวกหิน
ครับ
นี่เรากินขาดเลยสิเพราะหินนี่เจอ เคมีไม่ได้
ครับ
บางที